โอเคครับผมก็เสียงเฮียอะไรวะ เฮ้ยกูเปิดมากูได้ยินเสียงนี้กูหลอนเลยว่ะ เฮ้อโอเคครับคนดูก็สวัสดีคนดูทั้ง 48,000 ล้าน บนโลกนี้มีกี่คนวะ เอาเป็นว่าสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับนี่ก็อยู่กับลุงบอสเล่นวอลเลนติโนเหมือนเดิมนะครับคนดูแต่ว่า รอบเนี้ย กูไปฝึกมาแล้วครบและ7วันมาดูกันว่า7วันเนี้ย
Okay.
มันจะพัฒนาจากคลิปก่อนหรือเปล่าใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนก็อย่าลืมไปดูนะครับตอนนี้เจอกับซูเปอร์แมน ปาดอกอัดหัวคลิปไอคลิปหายมาดิ มาดิ บอกเลยนะครับว่าการฝึกครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับแต่อยากจะบอกไว้เลยว่า คือกูฝึกมาเนี่ย7วันเนี่ยกูสามารถข้ามได้ละ เฮ้ย กูเก็บดอกหล่อนเพราะว่าเสียงไอ้วีล่าแม่งบ่นอะไรแน่เลยดูมันบ่นดิคนดู มันบ่นอะไรของมันวะ มึงก็อารมณ์ดีเกินชิบหายดูดิ ชิวจัดกูโดนลุมอยู่เนี่ย แม่งไปเดินนำส้นตีนอะไรเลนล่างก็ไม่รู้ปัง ช่วยกูหน่อยดิเฮ้ย ไม่ให้กู 2-1 อย่างเดียวเลยแต่ก็ไม่เคยหวั่นนะครับ จะบอกไว้ว่า 2-1 อ่ะเอาพี่ไม่ลงหรอกต้อง3อ่ะนี่ไงดูการรำของพี่ก่อน โคตรจะติดขัดเลยเย็ดเป็ด ศัตรูเลนดาหายไปแล้วเพื่อน เออมีคนกดให้ด้วยแล้ววีล่ากูบ่นอะไรของมันวะ เพื่อนร้องเพลงนี่หว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อารมณ์ดีจั
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
ด มาดิซูแมน กูได้ยินเวลาลองแล้วกูขึ้นว่ะมาดิมาดิโอ้หนีหนีคือซูแมนเนี่ยแพ้ทางเรานะผมคือแบบเราปาดอกทีเดียวก็เครื่องตกแล้วครับ คือชิลนะบอกเลยเจอกับซูแมนเนี่ยแต่ใครเจอกับวิล่าผมอะ บอกเลยว่าต้องเสียงดีจริงอะคือวิล่ากูเสียงดีจัดอะดูดิ แม่งร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้กูฟังมันเพลงชาติเลย เอา dark ให้เพื่อนก่อนครับ เราต้องเอา dark นะครับคนดูเวลาเราเล่นฟอเรนติโนหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นฟอเรนนะครับ เจ้านี่กินเหม็นชะมัดเราต้องเอาเลนเอ้ยกูพูดอะไรของกูวะแม่งลิ้นพันกูต้องพูดว่า เราต้องเอา dark ให้เพื่อนนะครับเพื่อการเงินที่ดีนะครับ โอเคแล้วก็เอามังกรเล็กต่อแล้วคนดูคือเราเล่นฟอเรนเนี่ยเราอย่าบ้าบวกเยอะครับรู้ว่าตัวมันเก่งแต่เราต้องหาเงินนะครับเพื่อเราจะได้เล่นง่ายนะครับคนดูสาระก็มา อะ มาอีกแล้ว เฮ้ยผมรู้แล้วว่ามันร้องเพลงอะไร เรายังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ ไอ้เหี้ยเสียงกูไม่ได้ต่างอะไรจากมันเลย มาดิ หายไม่น่าร้องตามมันเลยว่ะเหี้ยเสียงโคตร โคตรเพราะอะครับใครบอกไม่เพราะก็ไม่มันก็แล้วแต่คนฟังอะครับ ไอวีล่ามึงร้องเป็นเพลงนี่หว่ากูนึกว่าบ่น อะไรอะนึกว่าเล่านิทานอีสป เย็ดเป็ดมันร้องเพลงนี่หว่าเอาเฮ้ยห้าวเหรอ ห้าวเหรอดอกไม้ไปไหนวะมาดิ ปาดอกเข้าหัว เฮ้ยมาดิหนีเอ้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนปาดอกหัว มาดิตัวนึง เอ้า อะไรวะทำไมไม่เหมือนตอนซ้อมวะดอกไม้อยู่ใกล้ๆกูยังเก็บไม่ได้เลยตอนซ้อมแม่งยังโหด อ๋อ เมื่อกี้นี้ เครื่องค้างครับคนดูอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ผมเห็น เอาใหม่ดีกว่าครับคนดูไอ้ภาพเมื่อกี้เนี่ยโละทิ้งไปนะครับคนดูฟังวิลล่าร้องเพลงดีกว่าแม่งสั่งเดี๋ยวนี้มันเริ่มสั่งแล้วนะเริ่มไม่ใช่แค่ร้องเพลงละ เดี๋ยวผมจะเอาจริงละคือเมื่อกี้เนี้ยแค่ทำแบบว่าเหมือนว่าแบบยังไม่ได้ฝึกมา เอาเป้าร่วง โอ้ยมึงเยอะจังวะ นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นผู้หญิงนะครับผมจัดไปละมึงไม่ใช่ผู้หญิงมาดิมึงไม่ใช่ผู้หญิงอย่ามาหลอกกูมึงไม่ใช่ผู้หญิง เอ้ยมึงตีแรงจังวะ กูไปละ อะไรวะคนดูทำไมผมกากจังวะเอาจริงๆผมซ้อมมาแบบโคตรดีอ่ะอุ้ย เกือบโดน ตูดข้างซ้าย แต่ผมจะบอกไว้ให้นะครับว่าทำไมผมเล่นแบบไก่ลงนะคนดูอันนี้สาระเลยนะ ก็คือเราอัดคลิปนะครับถ้าอัดคลิปอะหน้าจอมันจะหล่อนยังไงไม่รู้ครับคือมันลำยากนะครับคนดูแต่ถ้าเกิดไม่อัดคลิปเนี่ยมันจะลื่นมากเลยเฮ้ยมึงแรงจังวะ
ป้อมป้อมป้อม
GM มึงทำอะไรอยู่วะ อ๋อไม่ต้องห่วงครับคุณลูกค้า GM กำลังทำ skin เพื่อมาขายอยู่ครับส้นตีนมาดิครับเฮ้ย เฮ้ยเดอะเวเดอะบังจังดอกเกวาเดอะบังจังเฮ้ย ไอ้ โคตรเอา ช็อตนี้ไม่มีใครเคยทำได้นะครับคือ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาทำได้กันเยอะแล้วแหละชิบหาย เฮ้ยวีล่าเราออกปฏิบัติการแล้วครับ
เฮ้ ยลิงเอาหน่อยลิง
เฮ้ย
ลิง
เอาแล้วไง
เฮ้ยลิงมึงจะฟังอะไรนักหนานั่นน่ะ
ลิงกูโดนละ นี่ไงร้องเพลงฟอร์เรนหน่อยครับ
ดูเพื่อนหน่อยดิ
เห็นชอบร้องเพลง อ่านยังวะ
ลองฟอเรนร้องเพลงฟอเรนหน่อยครับ
อ่านแล้วอ่านแล้ว
มันมีด้วยเหรอ
เอ้าทำไมจะไม่มีครับไม่เคยฟังหรอครับเดี๋ยวผมร้องให้ฟัง
เดี๋ยวนี้มันมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวพิมพ์ก่อน มี เพื่อน เพลงลำตึงฟอเรน มี อาบาเดบังนางเฮาไม่เคยฟังได้ไงวะ
เฮ้ยใช่เหรอเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอเฮลี่เอาป้อมเลยเฮลี่ไอ้เฮียยูอีมันอยู่ล่างว่ะ
มันดูถูกเพลงฟอเรนผมจังวะ เดี๋ยวผมร้องให้ฟังอีกแต่บาเดบังนางเฮาเจอกาดังมาเฮา
เอายูอีนี่ ยูอีจะตายแล้ว
แรงยังเฮากูร้องได้แค่นี้แหละ
ตายแล้วเพื่อนเอาแล้วเพื่อน
ที่สำคัญคือไม่เหมือนด้วยชิบหายแต่คือเราจะออกสาย damage นะครับคือผมลืมบอกไปเลยมัวแต่โฟกัสวิล่าคือเราจะออกสาย damage ครับฟอเรนคีนะครับคีแรงๆเฮ้ยมึงเข้ามาทำไม
เฮลี่มาเอาป้อมหน่อยเอาป้อมหน่อยเพื่อน
เรียบร้อยโอ้โหโคตรแรง ไม่รู้ว่าแรงที่กูหรือแรงที่ลิงแหละ ไหนโอมามาลองอ่ะดิ โอมามาลองอ่ะดิ นี่เอายันในป้อม มาดิครับมาดิครับมาดิครับกูตาย
อะไรฟอเรนมึงตายในป้อมเลยเหรอ
เอาเฮ้ยขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ ไม่ร้องเพลงฟอเรนน่ะ ไม่ร้องเพลงอ่ะ
ไม่ร้อง ไม่ร้องไม่ร้อง
ขำเฉยเย็นเก้กูงงเลย เพื่อนเรากำลังบวกอยู่ครับเห็นไหมครับ
ไวโอไวโอจะตายแล้วนั่นน่ะไวโอ
เฮ้ยเพื่อนเราบอกว่าไบโอจะตายแล้ว ไปชิงคลิป ฮึบสาบาเดดังบังเดาเดบาเดตายมาดิ ใครอีกโอมามาดิครับแปนติ แปนติแล้วปลาดอกซีบาเดดังบังโอ้โหลาดอะฮะทำไมลาดผมนี่ผมได้ double kill แล้วนะครับเนี่ยและมึงขยันบ่นอย่างวะวิล่าแม่งไม่เหนื่อยหรือไงวะเอาจริงผมโอ้ยโห ไม่สนใจแล้วครับคนดูวิล่าคีผมทีละ 2,000 นะครับคนดู ทิมที 2,000 กว่าเมื่อกี้ ดูดิ 1,600 ซูแมนลองคิดหน่อยเปล่า โอ้โหเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
เอานะเอานะหน่อยเอานะหน่อยเพื่อน
เยอะเกินนะเยอะเกินนะ กูไม่เอาทำไมอ่ะเป็นใครวะมาสั่งกูเฉยเลยนี่เป็นไงล่ะเป็นเวเก่งไปกู โอมาน่าจะแตกนะครับจังหวะนี้
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
อาบาเดบังดังโอเซบาเดดังบังโดเนกาเดบังโอ้อะไรวะลิงแม่งลาดกูอีกแล้วด้วงเอาเฮ้ยเน็ตหลุดเหรอ ล่วงโอ้โหอย่างแรง สรุปมันแรงพ่อมดหรือว่าแรงกูวะเนี่ย สองช็อตละ เดี๋ยวก็ลิงเดี๋ยวก็พ่อมดต่อไปใครอะวิล่ามั้ง
พอเล่นเลยลำตึงๆหน่อยดิเออไม่เอาแฮร์รี่
อีนี่น่าจะทำอะไรไม่ได้หรอกน่าจะได้แต่ร้องเพลง ดูดิโค้ดซะด้วยบอกคนอื่นไม่องไม่เอาอะไรเลย ดักพุ่มคนดูดักพุ่มดักพุ่มคือผมเรียนมาเว้ยแล้วมันจะเดินมาไม่เห็นกูวะ
ริมฝีปากของท่านช่าง
เฮ้ย เฮ้ยมึงแรงจังวะตัวอะไรของมึงวะเฮ้ยเกมมึงปรับดิ กูจะตายแล้วเนี่ยแม่งโอ้โหมึงก็แรงเกิน กูว่าคง damage ล้วนไม่ได้แหละกูคงต้องออกทอยแล้วแหละดูทรงละ เอาดิกูไม่ไหวละ flicker ulti ไม่โดนปาดอกโอ้โหและกูว่าวหมดเลย เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเวลาผมจะว่าวมันก็จะชอบว่าวหมดเลยแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเหมือนว่าเราแบบขู่ไงขู่ครับขู่เขาเรียกขู่นะเอาจริงผมตั้งใจนะไม่ได้ว่าวหรอก ไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะ โอมา ซูเปอร์แมนยูเอโอ้โหไม่เยอะยังวะไม่ไหวแล้วว่ะ กูไม่สนเยอะก็ช่างปาดอกเข้าหัว ไอ้อติติดดิหลำสวยอติติดอย่างงี้สบายไหวอาดอกเข้าหัวตายมาดิยูเอโอ้โหทีเดียวเกือบตายอะครับ โอ้โหดูดิครับ 2-1 ยังเอาพี่ไม่ลงอะครับเอามาดิ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
An ally has been defeated.
ลิงหนอลิง ถ้าเป็นข้าข้าไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนเลย แล้วกูจะทำเสียงหล่อทำไมกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันน่าอายจริงนะเว้ยเมื่อกี้ แม่งเอ้ยดูเหมือนเขาจะตายนะแม่งตัวเองวินวอล์กซะละเฮ้ย ช็อตนี้กูต้องเกิดซีบาเดดังตาย มีใครมาอีกไหม อะไรวะมีตัวเดียวเอง เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ เอาเปล่าเอาเปล่า โอ้โห skill มันเล็กยังวะเอาเปล่า เอาเปล่าเฮ้ยมาดิเอาสวยอย่างงี้ถึงมาดิ ถึงเอายูเอก่อนเลยมึง ยูเอไปไหน ทำไมมันไม่ทิมให้ผมวะคือผมก็กดทิมแล้วนะเว้ยมันชอบจะไปเล็งคลิปให้ผมก่อนอะผมไม่ได้ตั้งค่าเล็งคลิปไว้นะเว้ย กาลิน่า RV มั่วครับวันนี้โอ้โหสวยโอ้โหช็อตเดียวแตกกูยังไม่ต้องทำอะไรเลย วิล่ามันก็มีดีเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อน เออว่ะวิล่าก็มีดีเหมือนกันนะครับคนดู เฮ้ยใครฟาร์มบ้าฟ้าวะขอแล้วกันโอ้ด้วงถือกระบินหนีเอาเฮ้ยสวยดีเข้ามางี้ เข้ามางี้ก็เสร็จนะมาดิครับมาดิซูเปอร์แมนต่อเลย ต่อเลย มาดิดอกไม้มาโอ้โห เกือบจะหล่อแล้วได้แต่เกือบจะหล่อไม่ได้หล่อสักที ดอกไม้มาช้าเกินนะครับ กูดาวเยอะไปนะ GM น่าจะเอาเหลือนี่อะไรกูก็โทษแต่ GM นะตอนนี้กูว่า GM ดูคลิปนี้กูว่ารหัสกูน่าจะปิวนะ ขอโทษครับ GM ผมรัก GM นะครับ
อืม เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เอานะเอานะเอานะ
ขออนุญาตตั้งใจกันนะคนดูคือช็อตนี้ผมมาโชว์จริง
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
อ้าว
โอมามาแล้วคนดูโอมามาแล้วเตรียมตัวโชว์
หลับแล้วแพ้เลยกู
ไป ซีบาเดหังนังชอยกีกาเดดังนังชัยกีกาเดเซง ติงไกกีกานิโกนิกันบันเจอนิกา ฟิกดอกมาดิ มาดิจิบคิวเอากูไปตีทำไมเอาตายโอ้โหได้อยู่ ถือว่าได้อยู่นะครับโอ้โหกูไปตีทำไมวะเมื่อกี้ดอกไม้ก็อยู่ข้างหน้ากูไม่เก็บละเพื่อนโอ้ เฮ้ยจะว่าไปช็อตสุดท้ายผมก็หล่อมานะคนดูดูท่าน่าจะจบแล้วนะดูทรงละ ยังไม่จบว่ะคนดูคือพวกมันยังไม่ยอมจบว่ะ ไม่ใช่ว่าพวกมันนะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
พวกเราเนี่ยฝั่งเราเนี่ยฝั่งผมเนี่ยไม่ยอมจบ โอมาแหลมอย่างเงี้ยโอมาแหลมอย่างเงี้ยโอมาแหลมอย่างเงี้ยเพื่อน แหลมอย่างเงี้ยเพื่อนแหลมอย่างเงี้ยอ๋อรู้ไหมว่าเราลำแรงแค่ไหนอ่ะของ damage ล้วนนะเพื่อนแค่ออกทอยมาการ EUA ตัวเดียวเองแม่งแรงเกินอีห่าเนี่ย
ชมมัด
ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันใช่กูก็ไม่อยากจะเชื่อมันแรงจังวะ UA เนี่ย ตัวเวนอะไรไม่รู้แรงชิบหายเลย เอาไงดีว่าคนดู เราจะดักซอมเบิงอยู่นี่ปะเฮ้ยด้วงกับยูเอมาว่ะด้วงกับยูเอมาว่ะ มันจะมาปะวะ ผมว่ามันต้องมีคนมา เรายืนอยู่ขอบๆด้วยมันน่าจะไม่เห็นนะครับ เฮ้ยมันจะมาปะวะ เฮ้ย ซุปเปอร์แมน ว่าไงครับเอาไอ้เชี่ยกูไปไหนวะไปละไปละ เอาวะละเพื่อนเอาวะละเอาวะละเพื่อน เอาวะละเพื่อนเอาวะละเพื่อนเอ้ย โอ้โห นี่ก็เพราะว่าผมทำให้เพื่อนหมดแล้วครับถ้าไม่มีผมเปิดนะเพื่อนก็ไม่มีทางคิวได้อย่างนี้หรอกครับโอ้โหดูเอาวีล่ากูร้องตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมมาเพลงอะแต่ไม่รู้ว่าเพลงเดิมป่ะนะฟังไม่ออกเหมือนกัน ดูท่าหน้าจบแล้วครับเดี๋ยวผมจะโชว์พลิกจังหวะให้ดูครับคนดูเลือดแค่นี้แต่ผมไม่เคยกลัว มาดิ เฮ้ย flicker เอา flicker ไม่ติด โอเคครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าคือผมตั้งใจแจกครับสงสารฝั่งตรงข้ามครับน่าจะจบแล้วนะคนดู น่าจบแล้วนะเดี๋ยวผมตัดไปตอนจบเลยกันนะผมว่าจบแล้ว เรียบร้อยนะครับที่ผมต้องตัดมางี้เพราะว่าเมมผมไม่พอนะคนดูเดี๋ยวผมต้องไปลบ คลิปที่ผมตัด ทิ้งไว้ออกนะครับมันเยอะเกิน ต้องไปเคลียร์พื้นที่ก่อน แล้วใครจะได้ MVP วะผมจะได้ MVP วะคนดู คือดูจากทรงแล้วผมน่าจะได้ MVP นะครับ คือถ้าผมไม่ได้ MVP เนี่ย โอ้โห ดูเอาอะครับ ไม่ไปไหนแล้วอยู่หน้านี้แล้วกันโอ้โห triple kill ด้วยโอ้โห ใครๆก็รู้ครับว่าผมต้อง MVP โอเคครับคนดูก็คลิปนี้ก็ถือว่าตึงขึ้นอยู่นะครับฝึกมาเพิ่มอีก4วันก็ คอมเมนต์ได้นะครับว่าดีขึ้นจากคลิปแรกเปล่าใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูนะครับผมก็จะอยู่หน้านี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลุงบอลนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันครับสวัสดี